ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนะครับพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรวิ่งล่างตัวเดียว นะฮะ วิ่งล่างตัวเดียวประกบกับ10ล่างตัวเดียวนะครับ อันนี้สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะฮะแถวที่1นี้แถวที่2นี่ก็คือหลัก10ล่างนะสมาชิกนะ ตัวไหนชน นะฮะ ตัวไหนชนนะครับมันก็จะชอบมาหลักสิบเพราะว่าหลักสิบนี้มันบังคับมา สูตรที่2แถวที่2นี้สูตรที่2นี้ ชนกันก็ชอบมาที่หลักสิบพูดง่ายๆถ้าไม่ชนจับ เป็นคู่ชุดก็จะได้ชุดเดียวไปกลับนะสมาชิกนะ ก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะเหมือนเดิมนะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทอน นักคำนวณนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปแล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ <coughs> โทษทีนะสมาชิก <coughs> เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือน ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะฮะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ <coughs> อ่ะ ก็ มาดูสูตรกันนะฮะสมาชิกเข้าเรื่องกันเลยมาดูสูตร ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ <laughs> ขึ้นเวทีแล้วก็ต้องต่อยเลยนะสมาชิกนะไป เกงกันไม่ได้นะฮะเดี๋ยวคู่ต่อสู้น็อกเอานะสมาชิกนะ <laughs> รีบไปเลยฮะ รีบไปอย่างไวนะฮะสมาชิกนะ <laughs> นะครับอ่ะ วิธีที่แอดทอนนำมาคำนวณให้สมาชิกก็จะประมาณนี้นะสมาชิกนะไปไวมาไวครับคลิปก็ประมาณ9นาที10นาที10นาทีกว่าๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะก็ไม่สั้นไม่ยาวนะผมว่านะฮะ ก็ ผมจะทำ สูตร นะฮะบอกชี้แจงมา เรื่อยๆแล้วก็พอมา งวดที่จะถึงนี้เดี๋ยวก็ค่อยไปดูสูตรกันแล้วก็มาเขียนลง ถ้าใครชื่นชอบวิธีคิดคำนวณของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อสมาชิกเด้อ มาดูงวดแรกนะวิ่งล่างตัวเดียวนะฮะแถวที่1นี่นะผมเอาลูกศรชี้นี่อันนี้10ล่างนะอันนี้วิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักอันนี้10ล่างเฉพาะ10ล่าง นะผมนำ2สูตรนี้มาเทียบชนให้นะอ้าว วิ่งล่างตัวเดียวนะงวดแรกได้เลข1ได้เลข0ฮะ สูตร10ล่างงวดที่1นะฮะได้เลข0มันชนกันทั้ง2สูตรเลยนะพ้นออก02ตัวชนนี้นะครับ ก็มาที่หลัก10ล่าง สมาชิกนะตัวชนมาที่หลัก10ล่างก็ถูกเป็นงวดที่1นะครับถูกงวดที่1ตามสูตร <coughs> ครับ มาได้ทุกหลักเด้อพี่น้องแมวเอ๋ยนะครับ สำหรับสูตรแรกนะมาได้ทุกหลักสูตรที่2นี่มาได้หลัก10เท่านั้นนะครับ อ่ะ ถูกชนกันงวดแรกมาที่หลัก10ล่างอ่ะงวดที่2นะฮะวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข2 10ล่างตัวเดียวได้เลข9อ่ะสองสูตรนี้มันไม่ชนกันนะฮะจับคู่ชุดเดียวเลยไม่ชนก็2992นะ ไปกลับนะพ้นออก92อ่ะ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลัก เลข2มาที่ หลักหน่วยล่างนะ สูตรหลัก10อันนี้สูตรหลัก10นะฮะก็จำกัดไว้เลยที่หลัก10นะฮะเลข9ก็ <coughs> ครับ ครับ ถูกงวดที่2นี่หลัก10พูดผิดนะสมาชิกนะ พูดผิด ถ้านะครับถ้าเลขมันไม่ชนกัน2สูตรนะฮะถ้าเลขมันไม่ชนกัน2สูตร ก็จับ ตัวนี้เป็นหลัก10เลยนะฮะ9 2ตัวเดียวเลยก็ออก92นะสมาชิกนะไม่มีตัวกลับ คือไม่มี29อ่ะเพราะว่าอันนี้มันบังคับมาที่หลัก10นะสมาชิกนะ ถ้ามันไม่ชนกันนะฮะเอาตัวนี้เป็นตัวยืนที่หลัก10นะ เอาแถวที่2เนี่ยนะฮะงวดที่3นะ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข6สูตรหลัก10ล่างนะฮะก็ได้เลข6นะสมาชิกนี้ วิ่งล่างตัวเดียวได้เลขชนกันที่เลข6พ้นออก6 1อ่ะ สูตรแรกวิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักมาเลข6อ่ะสูตรที่2 10ล่างก็มาที่เลข6ชนกันนะฮะก็มาที่ หลัก10ล่างนะสมาชิกนะ ถูกเป็นงวดที่3ตามสูตรนะที่ หลักสิบล่าง ครับ พูดง่ายๆถ้าชนเงินก็เอาไว้หลักสิบล่างนะครับง่ายๆเลย ครับ <coughs> อ่ะ งวดที่4ฮะเป็นสูตรระยะ สูตรนี้จะเดินยาวนะจะเดินยาวประมาณ 7-8 งวดนี่มั้งสำหรับสูตรนี้สูตรนี้ก็จะเดินประมาณสูตรนี้จะเดิน5งวดสูตรหลักสิบล่างนี่จะเดิน5งวดสูตรหลังนี้เกือบ10งวดอะ7หรือ8งวดนี่แหละนะสมาชิกเดี๋ยวผมแจกสูตรแล้วสมาชิกลองย้อนขึ้นไปดูนะครับ อ่ะ งวดที่4นะฮะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข3สูตรหลักสิบล่างได้เลข5นะฮะก็ออก53เนี่ยฮะ53เลยนะ เลข3มาที่หลักหน่วยอันนี้หลักสิบก็มาที่เลข5ครับก็ 5 3ครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่4ตามสูตรนะสมาชิกนะตามสูตร อ่ะ มานี้นะสมาชิกนะอ่ะ มาต่อกันงวดที่ผ่านมานะวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข1นะสูตรหลักสิบล่างได้เลข1นะฮะมันชนกันที่เลข1 2สูตรนี้มาแน่ๆเลยหลักสิบล่างก็ผลออก1 4นะฮะ1ก็มาที่หลักสิบล่างสูตรที่1สูตรที่2นะหลักสิบล่างอยู่แล้วนะก็ มา หลักสิบล่างนะ อันนี้ถูกงวดที่4อันนี้ถูกงวดที่5ครับ5งวด นะสมาชิกนะ5งวดรวด <coughs> อ่ะ สมาชิกนะ ก็ไปดูกันงวดนี้นะครับจะได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหน ไปดูวิธีคิดวิธีทำนะถ้าไม่ชนจับเป็นคู่โต๊ดนะสมาชิกนะ จับเป็นคู่ชุดอะชุดเดียว อ่ะไปดูวิธีทำครับนี่ฮะวิธีทำ อันนี้สูตรที่1นี้วิ่งล่างสูตรที่2นี่10ล่างนะเป็นสูตรอ่ะสูตรแรกนะฮะวิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง มาบวกหลักหมื่นอีก2ครั้งนะมาบวกหลักพันอีก1ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักสิบ บนอีก1ครั้งมาบวกหลักหน่วยบนอีก1ครั้งอันเนี้ยบวกตามนี้เลยนะไม่มีบวกคงที่นะฮะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยมาบวกกันดู4 4เป็น8ฮะ8 3ลงท้ายเลข1ฮะ1บวก3ก็ได้4 4บวก6ก็ได้0 0บวก9ก็ได้9 9บวก4นะ9บวก4ก็ลงท้ายด้วยเลข3มาวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้ได้เลข3ด้วย นะสมาชิกตัวเดียวเอามาดู หลักสิบล่างนะหลักสิบล่าง วิธีทำนะฮะนำหลักหน่วยบน1ครั้งมาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งได้เท่าไหร่มาบวกเลข5คงที่สมาชิกนะอันนี้ก็คือหลักสิบล่าง อ้าว4บวก4ได้8 8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก5 นะครับหลักสิบล่างงวดนี้ได้เลข5เลขมันไม่ชนกันนะฮะ สมาชิกชุดเดียวไหมฮะ53ฮะมันจะมาอีกไหมฮะ53ครับ แต่นะครับส่วน ใจนะฮะใจลึกๆผมที่ตัดแต้มทำอะไรไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> นะสมาชิกนะ ผมว่างวดนี้มันจะเป็นเลขคี่คู่อ่ะ ฮะล่างนะ ตามสูตรผมนะคี่คู่ฉะนั้น2สูตรเนี้ย นะฮะถ้ามาผมว่ามาได้แค่สูตรเดียว นะครับมาได้แค่สูตรเดียว อีกสูตรหนึ่งจะหลุด หรือ จะหลุดทั้ง2สูตรเลยนะครับ มี2ทางเลือกนะฮะ แต่ถ้าตามสูตรผมนะชุดสรุปผมนะชุดสรุปผมจะคี่คู่ เท่านั้นที่10หน่วยล่าง หรือสมาชิกชอบพอเห็นสูตรมันเดินดีนี่ฮะก็ไปจับชุดเดียวเลย53เป็นขี้ๆก็ได้เหมือนกันถ้าสูตรมันทะลุมาฮะ ถ้ามันมาสมาชิกอันนี้พูดถึงแคปสูตรไว้ได้เลยนะเดี๋ยว ก็ ไปเติมนะสมาชิก จะได้รู้ว่า นะครับเลขมันมาตัวไหนงวดที่จะถึงนี้นะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยเลขงวดนี้นะครับ สูตรแรกได้เลข3นะครับ สูตรที่2ได้เลข5มันมาเหมือนงวดนี้เลยหลักสิบล่าง ได้เลข5เหมือนกับงวดนี้วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข3เนี่ยงวดที่ออก53งวดนี้มันจะออก53อยู่เลยฮะ มันไม่น่านะฮะสมาชิกนะ ถ้าเป็นตามสูตรอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นเลย53 แต่ตัวผมนะผมไม่เชื่อ ผมเนี่ยทำสูตรให้ ทำสูตรก็จริงแต่ผมไม่เชื่อสูตรนะผมเชื่อแค่ 50% นะอีก 50% ผมจะเชื่อความรู้สึกของผมนะครับสมาชิกนะเหมือนผมที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะสมาชิกนะ อันนี้ก็ว่ากันไปถ้าใครชอบก็53ชุดเดียวแต่ผมว่า2ตัวนี้น่าจะมาที่หลัก10ล่างนะเป็นเลขคี่นะสมาชิกนะอ่ะ วันที่ 16/8/65 วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่11นะวันนี้วันที่11วันที่11วันที่12วันที่13ไอ้วัน2วันนะเดี๋ยวผมมาสรุปทั้งบนทั้งล่างให้นะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านที่มาเข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณสำหรับคลิปนี้ก็ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยจะเป็นสูตรอะไรนะพรุ่งนี้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็ไปสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็ อะไรนะ คัดเด่นบน คัดเด่นล่างนะครับเหมือนทุกๆงวดนะสมาชิกนะอีกสักวัน2วันนะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ